สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาในลักษณะของการรีวิวซุปไก่สกัดนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ว่าเราจะชิมซุปไก่ ตัวไหนรสชาติอะไรนะครับ ก็ขอเท้าความหลังหน่อยนะครับ ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยผม ก็มีโอกาสได้ทานของป้านะครับ ที่บ้านป้าจะตุ๋นไก่ดำ ให้ทานเป็นประจำเลยนะครับ แก้วใหญ่ ๆ เลยนะครับ เวลาทานทีเนี่ยแกก็จะให้เราปิดจมูกครับ ทานลงไป ทีละแก้วนะครับ คิดถึงรสชาติตอนนั้นแล้วก็ทำให้เราขยาดจนถึงปัจจุบันไม่ค่อยทานครับ แต่พอโตขึ้นก็สังเกตได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับว่า มันเป็นสินค้าขายดีตัวหนึ่งเลย เวลาเราขับรถทางไกลเนี่ยเราก็จะกินอะไรฮะกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แล้วก็วันนั้นผม เจอป้าคนหนึ่งครับ เขาลงมาซื้อ ซุปไก่สกัดให้ลุงครับ ลุงที่ทำหน้าที่ขับรถทางไกลให้แกนะครับ ตอนกลางคืน ผมก็ถามว่า ดื่มแล้วเป็นไงบ้าง ป้าแกก็บอกว่านะครับว่า ก็ดีนะ ดื่มแทนกาแฟใช้ได้เลย ผมก็เลยแบบ เรามารื้อฟื้นความหลังในวัยเยาว์กันหน่อยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง กินแล้วเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ก็เลยกะว่าจะลองมารีวิวดูนะครับ ว่าซุปไก่สกัดรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็เลือกมายี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมในตลาดนะครับ ก็คือยี่ห้อแบรนด์ครับ ตัวนี้ครับ น่าจะเป็นรส original นะครับ กับอีกรสชาติหนึ่งครับมาเปรียบเทียบกันครับนี่ครับ เขาบอกว่าเป็นรสกลมกล่อมนะฮะเล็กๆโลกไม่จำกลัวกินแล้วจะไม่รู้สึกนะครับ เอาขวดใหญ่เลยครับ <laughs> ลองมาตามกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตใส่แว่นตาครับ มองไม่เห็นกล้องเลย <laughs> เห็นชัดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราชิมรส ต้นตำรับกันเลยนะครับ นี่ครับ เสียงตอนเปิดนะครับ ดมกลิ่นก่อนนะครับ กลิ่นก็ ไม่น่านั่นเท่าไหร่ครับกลิ่นเหมือนรสชาติ ไก่ดำตุ๋นยาจีนของป้าที่บ้านตอนเด็กๆเลยครับ คิดถึงตอนนั้นเลยครับที่ปิดจมูกทานครับ ผมลองชิมดูเลยนะครับ ก็ไม่ยากสำหรับผู้ใหญ่นะครับ แต่เด็กๆนี่อาจจะคาวหน่อยครับไม่จะคาวมากไหมก็ไม่ถึงกับมากนะครับ คิดถึงตอนเด็กๆเลยครับ กระดกให้หมดขวดเลยครับผม โอเคครับ พอทานได้ครับ <laughs> สำหรับผมครับดื่มน้ำก่อน โอเคครับ1ขวดผ่านไปครับ ขวดต่อไปนะครับ รสกลมกล่อมครับผม รสกลมกล่อมตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกั้นใจเหมือนตอนเด็กๆนะครับเป็นผู้ใหญ่แล้วน่าจะทานรสขมรสคาวนี่น่าจะ ไม่ยากนะครับ จะเปิดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ดมกลิ่นครับ กลิ่นเบากว่ารสต้นตำรับครับ ชิมรสชาตินะ ไม่คาวครับ ก็ คาวลดลงครับผม ดูแล้วกินง่ายครับทานง่ายดื่มง่ายครับ ถ้าขับรถทางไกลก็ผมแนะนำ ขวดนี้นะครับ เดี๋ยวลองทานดูนะครับ หลายอึกเลยครับถ้าเทียบกับขวดเล็กถือว่า โอเคเลยครับผมเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ ครับผมจากที่ทานไปแล้วทั้ง2รสชาตินะครับ ขวดต้นตำรับนะครับตัวนี้นะครับรสชาติเข้มข้นนะครับมีความคาวนะครับ ถามว่าทานได้ไหมทานได้นะครับไม่ยากเกินไปครับผม ตัวนี้นะครับเข้มข้นรู้สึกได้เลยนะครับ ส่วนตัว นี้นะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับทานง่ายขึ้นครับ ขวดใหญ่ทาน หลายอึกครับเต็มที่ครับรู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากขวดเล็กที่เคยซื้อทานนะครับ แต่ว่าอันนี้วันนี้ก็คงจะรีวิวได้เพียงแค่ รสชาติให้ดูนะครับเพราะว่าสรรพคุณเราอย่างที่รู้ครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าความรู้สึก ในการทานติดต่อกันหลายวันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับหรือว่าสนใจอยากให้ผมลองทำรีวิว การทานติดต่อกัน ว่าทานติดต่อกันแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนะครับคุยกันครับว่าจะเป็นยังไง รบกวนกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ